สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมวันนี้เอาสูตรวิธีทำให้นกคึกคึกดุดุลิกลิกมาฝากกันนะครับผม มามาลองฟังกันดูนะว่าผมมีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับผมที่เอามาฝากให้เพื่อนๆได้ เอาไปทำกันนะครับผมให้นกกรงหัวจุกของเพื่อนๆมันคึกมันสู้เร็วมันสู้ไวนะครับผม ก่อนอื่นเลยผมก็ พูดตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ เหมือนที่ผมบอกไปตลอดนะครับผมนกกรงหัวจุกเรานะถ้าเราให้แต่น้ำแต่อาหารนะครับผมอัตราที่นกมันจะสู้เร็วนะ มันก็ น้อยนะครับผมเพื่อนๆลองหันไปดูพวกนักกีฬานะครับผมนักกีฬานักฟุตบอลเห็นไหมบางบางคนเขาก็กินเวย์โปรตีนนะครับผมไปเสริมสร้างกีฬา กล้ามเนื้อตรงนั้นนะ นกก็เหมือนกันนะครับผมถ้าเรากินแต่ข้าวแต่อาหารนะครับผม นกมันมันมันสู้ก็จริงนะครับผมแต่มันใช้ระยะเวลาในการที่ว่ามันจะสู้นะมันนานนะครับผมเพราะฉะนั้นนะ พวกวิตามินพวกอ่าแคลเซียมพวกอะไรที่ผมบอกเสริมๆมานะบวกกับการที่เรากระทำลงไปนะครับผมมันจะทำให้นกสู้และเป็นการกระตุ้นให้นกคึกไอ้นกมันลิกไวนะครับผมนกถ้ามันไม่สดจริงๆนะมันไม่ มันไม่สุดจริงๆนะครับผมมันไม่ริกนะนกริกหมายถึงบ่งบอกถึงสุขภาพหลายๆอย่างของมันแข็งแรงและสมบูรณ์นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะถ้าเราจะมาทำให้นกคึกนะครับผมเจ้าหนอนนะผมก็บอกไปแล้วนะผมเพิ่งทำคลิปสั้นไปให้นะครับผมว่าหนอนที่เราไปซื้อมาจากร้านอาหารนะครับผมมันมีพวกอาหารไก่หมูนุ่มอะไรพวกนี้นะครับผมพอเราเอามาให้หนอนกินนะ เออนกเรามันอืดมันช้ามันไม่คึกมันไม่ดิกเลยทีนี้มันไม่โรยเลย เพื่อนๆก็เริ่มตั้งแต่จุดเลขเลยนะหนอนที่ได้มา เอากล้วยหามๆนะครับผม ขวานขวานเป็นบ้องแล้วก็ใส่ไปในนั้นให้นกมันกินนะครับผมสักวันก่อน พอในตัวนกทีนี้มันเป็นผลไม้นะครับผมนั่นแหละของดี เออ และเอามาให้นกกรงหัวจุกของเรากินนะครับผมนกจะได้สุขภาพแข็งแรงและสู้ไวลิกไวนะครับผม ขั้นตอนนี้เลยนะ เออนกเราปกติเราให้อาอาหารเราก็เลือกนะครับผม อาหารในคลิปนี้นะผมใช้เป็นซูพรีมนะครับผม เอออาหารเม็ดซูพรีมผมคิดว่าผลไม้ มันดีนะดีมากนะของซูพรีมนะที่ใช้ใช้มาผมใช้มาเยอะมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะติดตะกร้าให้ได้ด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะในหน้าจอคลิปด้านล่างเลยนะครับผมมันจะขึ้นมานะ เออซูพรีม แล้วก็ตัวที่เราจะช่วยอีกตัวหนึ่งวันนี้นะครับผมก็คือ จี โฟร์ อ่าวิตามิน จี โฟร์ คลิปนี้เรามาทำให้นกคึกคักนะครับผมนกจะสู้เร็วลิกเร็วนะ ใช้สองอย่างตัวนี้เป็นองค์ประกอบนะครับผมก็คือ จี โฟร์ กับ อาอาหารเม็ดซูพรีมเราจะเลี้ยงสูตรนี้ไปเลยนะครับผม เพราะว่าอ่าเดี๋ยวผมจะมาบอกทีละอย่างนะ ซูพรีมอาหารเม็ดนี้นะครับผมเราจะให้กินทุกวันนะเราจะใช้เป็นซูพรีมตลอดเลยนะครับผมให้นกกินซูพรีมซูพรีมตลอดนะครับผมแต่เราจะสลับกันกับอ่า ไม่ใช่สลับเลยนะให้กินนะครับผมวันหนึ่ง ทุกวันเออเจ้า จี โฟ นะครับผมเพราะว่ามัน มันเป็น วิตามินที่เข้มข้นนะมันทำให้นกสู้เร็วนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะติดตะกร้าไว้ตรงนี้นะครับผมทั้ง จี โฟ แล้วก็ซูพรีมอ่าเพื่อนๆใช้ชุดน้ำเลี้ยงชุดนี้เลี้ยงไปได้เลยนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตสังเกตเห็นได้ว่าปฏิกิริยาการสู้นกเออมันจะเกิดขึ้นได้ไวและเร็วนะครับผมนกมันจะคึกแล้วก็อ่า จี โฟ ตัวนี้นะครับผมมันมันทำให้ขนขนสวยนะนกกินไปแล้วขนสวย ขนสวยมากนะครับผม อ่า พอเราให้กินของที่ดีใช่ไหมหนอนเราก็ไปทำจนให้มันกินกล้วยงามจนเป็นกล้วยเลี้ยวนะเราก็เอาหนอนนั้นมาป้อนนะครับผมเอาหนอนนั้นมาให้นกกรงหัวจุกกินนะนกจะสู้เร็วนะเพราะหนอนมันไปกินผลไม้มาก่อนแล้วไง อ่าผมมันกินผลไม้มาก่อนเราเอามาใช้ได้เลยนะมันได้ของดีทั้งนั้นนะเละซูพรีมนะครับผมมันเป็นรสผลไม้รวมนะครับผม เออที่เราต้องการนะ การที่เราจะทำให้นกมันคึกมันสู้ไวนะนกเราก็ต้องใกล้ที่จะ ยังไงอะร่างกายเต็มที่แล้วนะครับผมไม่ใช่เราเอาลูกนกที่ เหมือนเด็กยังไงอะมันเด็กปสามปสี่นะเราจะเอาไปขึ้นสังเวียนขึ้นเวทีมวยมันก็ไม่ค่อยสู้เลยนะ เออทำยังไงให้นกสู้ไว ผมบอกเลยนะ จากการที่ผมมีประสบการณ์นะ เราต้องเอานกเราอะไปอยู่กับนกที่อ่อนกว่านะ เออหรือว่านกแหจัดนะครับผมและนกเรามันจะสู้เร็วมันจะเก่งเร็วนะครับผมยิ่งยิ่งเพื่อนๆเอานกหกเจ็ดเดือนนะเพิ่งเพิ่งขึ้นนะไปแขวนไงพวกห้าปีเรียบร้อยนกเราเรียบร้อย แต่นกเพื่อนเจ็ดแปดเดือนนะถ้าเพื่อนๆอยากให้มันขึ้นนะมันสู้จัดเพื่อนๆก็ต้องไปแขวนกับนกพวกที่มันอายุน้อยกว่านะพวกสี่ห้าเดือนหกเดือนอะไรเป็นประมาณนี้เป็นต้นนะผมก็มายกให้ฟังนะครับผม เออผมเพื่อนๆจัดการหนอนเลี้ยวให้กินอ่าอ่าอาหารเม็ดที่ดีแล้ว วิตามินบวกวิตามินที่ดีด้วยแล้วนกเพื่อนๆจะเริ่มสดจะเริ่มคึกนะครับผม อ่าทีนี้ทำยังไงต่อเราก็มาบินกรงบินอีกนะครับผม สำหรับนกใหม่ที่บินกรงบินนะครับผมนกมันไม่เคยเข้ากรงบินเข้าออกเข้าออกนะ สองสามครั้งแรกมันจะเข้ายากนะครับผมแต่ถ้าเราไล่สองสามครั้งแรกไปได้นะแล้วนกมันจะรู้หน้าที่นะครับผมว่าต้องเข้าไปยังไง และเราเองจะได้รู้ประสบการณ์นะครับผมนี่ผมก็ได้สอนผ่านบอกเนี่ยเราไม่ใช่คำว่าสอนเราใช้คำว่าบอกดีกว่าแต่บอกผ่านผ่านคลิปพวกนี้ไปแล้วนะ เออคือนกเราถ้าร่างกายมันพร้อมเลยนะเราทำครบทุกอย่างพวกนี้แล้วนะครับผม เราจะถึงวันตัดสินอีกทีนะครับผมถ้ามันยังไม่สู้อีกนานระยะเกินเลยนะครับผม เราควรตัวหาตัวใหม่แล้วนะไอตัวที่มันใจขึ้นเร็วเข้าใจไหมเออเพราะไม่นั้นเพื่อนๆมีหลายคนที่ว่า เสียโอกาสที่โลนกใจไม่มาเพื่อนๆเคยฟังเพลงไหม เออใจไม่มีมันก็ไม่ขึ้นนะครับผมอันนี้เราก็พูดตามความเป็นจริงนะครับผมแล้วก็เอามาฝาก เอฟ ซี นะ นกจะคึกจะสู้นะครับผมพยายามอย่าพาไปเทียบ อย่าพาไปเที่ยวอย่าพาไปอะไรก่อนนะการเราจะเต่งนกไอ้คึกนะครับผมนกจะต้องไม่เห็นนกตัวอื่นเลยจะดีมากนะครับผม ก็คือถ้าเห็นเห็นไม่ได้นะ สูตรนะครับผมส่วนมากเขาจะเห็นไหมเพื่อนๆเขาจะทำดาดกั้นไว้เลยนกก็มีกี่ตัวเขากั้นไว้หมดเขาไม่ใช่เห็น เห็นตอนไหนไปเห็นกันนัวเปิดผ้าคลุมขึ้นบนราวทีเดียวนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะเก็บนกยังไงให้มันอั้นเนี่ยมันสู้นะครับผม เราเลี้ยงโดยวิธีการไม่ให้เห็นก่อนนะให้มันได้ยินแต่เพลง แล้วอยู่ใกล้ๆกั้นผ้ากันนะครับผมมันจะเพิ่มกำลังใจนกมันจะทีหลังมันจะไม่กลัวเสียงที่ร้องใกล้ๆนะครับผม แต่มัน ถ้าไม่เคยไม่เคยนี่เพื่อนๆเอาไปเปิด โอ้กระฉูดนกหนีได้นะครับผม ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับผมซิกเราก็เอามาฝากกันตลอดนะครับผมมีเคล็ดลับอะไรผมก็พยายามรวบรวมให้ทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าเซียนกี่คนกี่คนถ้าผมเอา เทคนิคมาได้เคล็ดลับมาได้นะครับผมก็มาเผยแพร่ให้เพื่อนๆในนี้เลยนะครับผม ลองไปทำตามสูตรที่ผมว่าดูนะครับผมว่าได้ผลมากน้อยเพียงใดนะครับผมแล้วก็ไอ้สองตัวที่แนะนำไปเดี๋ยวก็ปักให้ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออเอาไปลองใช้กันดูว่านกมันจะคึกจะริกจะสู้เร็วเออแบบที่ผมว่าไหมนะครับผมก็ เอาไปลองใช้กันดูนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์และก็กดซื้อสินค้าในตะกร้าตรงนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ